พระคือดวงทิพย์สร้างอนันตสาร หทัยเปี่ยมการุณการก่อเกื้อ ปรีชเยศพระทรงชาญ ราชกิจ ท่วนแล พระเมตตา โอบเอื้อ อุ่นเกล้า นิกรชน ผลพระคุณเด่นด้าวพดุงสุข รักราชทรงดับทุกข์ทเวศลี ธรรมชาติพระธรรมนุ สิ่งแวดล้อมแห่ คืนป่าชอุ่มชุ่มชี้ เลิศล้ำเลอบุญ ดังขุนเขาเยี่ยมฟ้า คุณประจักษ์ พระราชทานความรัก แหล่งล่า ฟื้นศิลปะพิทักษ์เนาถิ่น ท่วนแห่ พระเกียรติพระเกริกกล้าสืบสร้าง ศิลปไทย เชิญไตรรัตน์เลิศล้ำจำหลัด อวยพระพรสิริสวัสดิ์เพลิดพร้อม ชนมายุพิพัฒน์ ภูลเพิ่มพระเกียรติแห่ ทรงพระเจริญ ลาดน้อมเทิดไทย ถวายพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลตำรวจโท ดร.นรวัฒน์ เจริญรัชภาค ประธานกรรมการอำนวยการ และคณะกรรมการมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์